สวัสดีค่ะ เจอกับน้องบิวอีกแล้วนะคะ ในแก้วพันฟาร์มโคขุนนะคะ วันนี้น้องบิวพามาเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ ของนาดำนะคะที่หน้าโตมิงตังนะคะ เป็นก็เรียกว่าเป็นคู่ค้ากับเรามานานแล้วนะคะเลี้ยงวัวขุนมาไล่รอบแล้วจึงวันนี้น้องบิวได้มีโอกาสผ่านมาก็เลยค่ะแวะมาเยี่ยมมาให้พี่ๆดูว่าสูตรที่นาดำเลี้ยงที่แกสามารถยืนได้ด้วยตัวเองเลี้ยงวัวขุนได้ด้วยตัวเองเลือกวัวข้าวขุนเองได้ เป็นแบบไหนและก็วัวที่ทำคุ้นที่กำลังจะจับได้เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาเยี่ยมชมกัน นี่นะ นี่นะคะเจ้าของขอก อ้วนร้อยจังตัวนี้นะเดินไปเร็ว
อืม
อ้วนร้อยจังตัวข้าวนั่น
โอ้เจ้าของ
เราจะก็
สวนเหมือน
ใครเลี้ยงบ้างนี่ ลูกบ้าเลี้ยง
ไอ้มันตัวนึง
ไอ้มันตัวนึงอะไรต้องเอาละไอ้ลูกตัวนึง <laughs> นี่นะคะอันนี้เป็นนาดำนะคะ คือปกติว่าลูกค้าที่ตังอะค่ะถ้าว่าใครรู้จักน้องบิวน้องบิวจะแนะนำเลยว่าให้มาเที่ยวฟาร์มนาดำดูมาเลยว่านาดำเขาเลี้ยงวัวยังไง ที่ให้มาฟาร์มนาดำลงไม่เพราะว่าหนึ่งนาดำเลี้ยงวัวเองขัดวัวข้าวเองห้าสูตรอาหารเองซึ่งอะ มารู้จักเราก็ได้เป็นคู่ค้ากันแบบเนี้ยค่ะถึงอันนะนาดำก็จะมีลูกบ่าวที่ว่านี่ลูกบ่าวอะไรให้ไม่รู้อะไรกันสองคน
แม่ต้องคน
อะไรกันสองคนนะคะ ซึ่ง เป็นเด็กรุ่นน้องบิวหรือเป็นเด็กรุ่นหลังๆอะค่ะสามารถเลี้ยงวัวได้จริง อยากให้นาดำบอกว่า เลี้ยงพลือนาดำถึงจะสามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเองได้อะ ก็ต้องเลี้ยงพลือมันจะมีหลายคนถามว่าเลี้ยงพลือถึงสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ถ้ามันต้องแล่ ว่าคือหัวก้าวโครงกลาง ความเจริญเติบโตแต่ละวัน ต้องแล่เม็ด
ถึงกะ
ซึ่งอาหารการกิน อาหารนี่คือตัวสำคัญ ต้องแล่ว่าอาหารที่เราให้กินไปมันสร้างเนื้อไม้กินแล้วมันจะทุ่นไม้กินแล้วมีผลกำไรไม้มันนั่นเลย
คุมไม้ได้ไงอะนะคือนาดำมา
นั่นเลย
นาดำอยู่หน้าตัวมิ้งขับรถไปเอาอาหารที่ฟาร์มน้องมิวที่สตูลคือนาดำไปเองตลอดนะเราไม่ได้มาส่งนอกจากว่าก่อนนี้จะเราถูกพวงมาจากวัวอะไรปะเนี่ยค่ะเราถูกมาให้แต่ว่าก็ยังเหลือกำไรหลายๆคนบอกว่าเสือหันไกลจังยังกำไรไม่ คือมันไม่มากวันแต่แรกนะกำไรดำนะตอนเนี้ยนะเพราะว่าแต่ว่ามันก็ยังอยู่ได้นาดำอะค่ะขัดวัวเองคือจะซื้อวัวที่ไหนก็ได้ซื้อว่าส่วนมานาดำจะหาซื้อวัวเองเพราะว่าแกเลือกเป็นแล้วว่าโครงสร้างแบบนี้ไปได้นะ
นั่นมัน
ซึ่งก็ แต่ว่าคือเสือหันของนางฟาร์มน้องบิวที่เซอร์เพราะอะไรนะดำ ที่เซอร์เพราะอะไรที่กินอาหารเราเลยลักๆเพราะว่า
คือ คือรักกันคือเรามีตลาดอยู่แล้ว
อ่า
คือถ้าเราเอาอาหารเรามีตลาดเราไม่ต้องกลัวว่าเราติด
อ่า
เราก็เจ้าของอาหารก็มาจำกับ
อันนั้นคือหลักๆแต่ว่าถ้าอาหารไม่ดีไม่ว่าเขาจะจับกลับหรือไม่จับกลับก็คือถ้าว่าอยู่ได้ตัวเองก็ไม่มีใครซื้อเอาจริงๆค่ะคือไม่ใช่ว่าแค่ตลาดแต่ว่าอาหารก็ต้องเล็กเนื้อได้ดีพอสมควรที่จะเหลือกำไรในปลายทางด้วยซึ่งอะเมื่อหน้าดำมันที่บิวอยากให้ลูกค้าเข้ามาเที่ยวที่นาโตมิงอะพอบิว จะเมื่อลูกค้าไปแล่บิวเหมือนบิวเป็นแขกคนขายคนเจอคนขายแต่บิวอยากให้มาแล่ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงจริงๆว่าเลี้ยงแล้วมันได้จริงเลี้ยงแล้ววัวอ้วนอ้วนจริงนะของนาดำอ้วนถูกตัวของนาดำมัน ชุดนี้แกปล่อยได้แล้วไหมดำ
เก๋แล้วเก๋แล้ว
นี่ไหมอันนี้เป็นวัวนาดำ ที่เลี้ยงแล้วก็ขัดโครงข้าวขัดโครงนาดำชอบเลี้ยงสายพันธุ์ไหน ที่น่าเลี้ยง
ถ้า คือถ้าอยากก็อยากรามันถ้าว่าถ้าเป็นมันก็อยากมันเล่เล่มันมันเล่
เป็นลูกผสม
เป็นลูกผสมถ้าว่าเล่ล้วนๆมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเราต้องเล่นหัวเย้ยหัวเล่น
จึงเลี้ยงรวมได้ไหมเล่ล้วนๆ
เลี้ยง เล่นจนว่าเลี้ยงรวมไม่ค่อยได้
นี่นะคะ
เล่มันจะเต้กันมากว่า
เห็นไหมนี่
ถ้าเป็นรามันนะมันจะคุมยาอยู่
มัน จะเขาเรียกว่าถ้าว่าเป็นบาร์มันนะคะเราจะเลี้ยงรวมแบบเนี้ยได้เลยเป็นเล่มันก็ได้เป็นแบบลูกผสมนะดำจะชอบเลี้ยงถึงตลาดจะดีมีแต่อะไรก็เราจับมดคนนะดำพอถูกรอบที่จับมา เคียงชอบพอขาก็ชอบเทนแถมเนื้อสวย แต่ว่าแล้ว ช่วงเนี้ยมันแต่ราคาโลลอยขึ้นแล้วนะมันอยู่ที่สภาพวัวกันมันของระดำนี่คือของแกคือที่บิวจับมาของระดำพานคือพานในการเลี้ยงวัวพานในเนื้อที่สวย ซึ่งแกจะบอกขายตอนไหนเรากับพร้อมจับให้ตลอดอยู่แล้วเพราะวัวสวยจริงค่ะเดี๋ยวบิวก็พาไปแล้วว่าวัวที่ระดำเลี้ยง นะดำเลี้ยงสุดไหน มียาไหมลูกค้าจะชอบถามมียาไหม
ไม่มีหญ้าตอนนี้ตัดแล้วหญ้าไม่เอาแล้วเอามาเลี้ยงกว้าง
ทำไมถึงเลี้ยงอ่ะเลี้ยงฟาง
คือน้ำหนักงัวมันได้ดีดีว่าเลี้ยงหญ้า คือแตกต่างกันไหมแล้วเรา20-30 โล งัวตัวเต่ากันนั้น คือกว้างมันจะอยู่ว่า เนื้อด้วยว่า น้ำหนักไม่ลด
เนี่ยค่ะเราให้กินแบบนี้เมื่อกันเลย นี่ อาหารแล้วก็มีฟางคือแบ่งแยกแบ่งโซนคอกเดียวกันแต่แบ่งเป็นโซนหน้าเป็นอาหารโซนหลังเป็นฟางให้ตลอด24แต่ถ้าพาตลอด24ไหมเมื่ออะไรนะวะ
ตลอด เมื่อเนี่ย
คือเลี้ยงเหมือนกันเลย
คือนี้พอถึงเราที่สามที่สี่งั้นมันจะเม็ดอันนี้กินไม่เลย
จริงอ่ะ
ใช่ไหมเวลา
เห็นไหมคะคือบางคนก็ว่าอยากกินอาหารตลอดถึงมันอีกเรื่องกำไรไหมอ่ะ
ตาม
มัน
ถ้าว่าขาดทุนกับผมไม่เลี้ยงแล้วเลย
<laughs> ไม่จริงๆคือแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่เรากันว่าเราเลือกโครงข้าวสร้างเป็นไม้มันก็ต้องอยู่ที่ฝีมือถึงเนี่ยตอนนี้เนี่ยดำเสือกิโลเลยนะคะใครดีมีวัวมีกิโล
มัน
คือโอเคมากเราขายตอนไหนก็เราชันกิโลเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นกำไรว่าเราออกจากรายได้ประมาณนี้นะก็เราปล่อยขายได้แล้วนี่ อันนี้คือสูตรที่นาดำเลี้ยงเลยอย่างอีมาทิปไล่วนแล้วแหละแต่นาดำมันเพราะว่าให้ลูกค้าเข้ามาตลอดลูกค้าจะแวะเวียนเข้ามาที่นาดำอยู่ตลอดแถวๆนี้ ซึ่งบางคนที่เลี้ยงขาดทุนก็เยอะนะคะแต่ใจไม่โซ่พอ พอบางที่ มันบอกอยากมันอยู่ที่ฝีมือมันอยู่ที่หลายๆอย่างอะนะ
ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับ งัวกันแล้ว
อ่าถึงกับการใส่ใจการเลี้ยง
คืองัวเรา
มันนี่บอกว่าปลือไม่รู้ มันไม่มีรักตายตัวน้องบิวบอกแล้วฟาร์มบิวก็คือเลี้ยงแบบสุดน้องบิวนาดำก็เลี้ยงแบบสุดนาดำแต่ว่าวิธีการเลี้ยงเราคือเราก็จะเรียกว่า เราไปต่อกันได้ไหมวัวชุดนี้ที่เราเอาข้ามมาถ้าไปต่อไม่ได้แล้วเต็มแล้วก็แค่ต้องปล่อยได้มั่งไม่ได้มั่งก็คือต้องปล่อยหาชุดไม่ข้ามมาลาวหมุนเวียนสลับกันอยู่แบบเนี้ยค่ะถึงกับใช่อะสูตรเดียวกันก็คือการกินอาหารตลอด24มดเติมมดเติมมดเติมแต่ว่าไม่ใช่มดทิ้งนะไม่ใช่ว่าเลือดถึงกระทิ้งไม่ใช่เราต้องกะเลยว่ามันมดแค่ไหน
คือไอ้เม็ดเป็นจวงเป็นรอบเป็นรอบตรงไอ้เม็ด
เป็นรอบๆ ถึงกับกินมดจริง
นี่อ่ะตีตรงนั้นก็ไม่แดงนี่
ใจเครื่องไหม
ซั
ตีมืออยู่เลยเหรอ
บมือนี่เต้นกับว่าคุณ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเจอกิโลมาแล้วแต่ว่ายังผสมกับมือนะคะเนี่ยก็ดำผสมแบบนี้เลยง่ายง่ายรักนี่เลยค่ะ อาชีพ
ใช่รู้จอบหลัว
อาชีพคือใช่กล้องของบิววันกล้องบิวแต่ใหญ่เครื่องแต่กล้องอะดำใจนี่เลยสำหรับไก่ที่เลี้ยงวัวคุณตึงก็ไม่รู้อีเลี้ยงพลือ เอากากแป้งข้าวโพด
ประหยัดต้นทุน
ผสมกับวัวอาหารสาวเนี่ยค่ะสาวสาวนู่นนู่นนู่น สาวสาวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวบิวพาไปเล่ตาช้างนู้นนะดำจิกแกซื้อมาไหมรุ่นนี้เท่าไรนะดำเพื่อว่าใครสนใจ
อยู่นี่20,000เลย
ผ่านไหมใช่เสร็จแล้วผ่านไหม อันนี้อยู่ในป่าปามนะคะแต่ว่าเป็นบริเวณนะวะ พามาเที่ยวพามาเที่ยวพามาเยี่ยมชมนะคะโควิดมันมีข้อยืนยันไม่ใช่เม็ดนะคะเพราะเราอยู่กันแต่เราไม่ได้มีประชาชนเยอะนะ นี่ เพื่อใครอยากได้ตาชัง นี่ จะนำสั่งที่ไหน
เดี๋ยว
ของอะไร
ก่อนต้อง
นครธมต้องมาส่งง่ายเหรอ
ก็มาต้อง
นี่ตาชังนะคะสำหรับใครเดียว
กด ไม่ตุ้นอยู่ ที่ไหนก่อน
เทสก่อนเทสก่อน มีตาชังดีชังหน้ากอกน้ำหนักวัวก็ไม่ลด
เนี่ยตะเอ้ยอย่างนั้นเลยนะน้อยต่ำเลย สูงแรงเนาะ
ตรงไอ้ทุ่งเลย นี่
ออกสิเปล่า
70เหรียญนักเปล่ากันลงเกือกอูด
เปล่าปืนนี่
นี่ มีตาชังนี้เป็นพือ นะครับ ตาชังนี่ดี
70 เมื่อไงเม็ดไม้เลย มันได้เกือบบอกนักไปรุ่น
71
ตรงนี้เดี๋ยวไม่อยู่ไม่ไหนดีเหรอ
71เอาลำเดินตรงกลาง เดี๋ยวจะแอดค่ะเมื่อค่ะ อันนี้ตาชังนะคะ อันนี้เทส นี่ดูหัวนะดำ ดูเลย สวยนะตัวดำนี่นี่ อันนี้เป็นบามันนะดำจะเลี้ยวซ้ายบามันถ้าเป็นลักส่วนมันจะเป็นพวกบาเล่เล่มัน ส่วนมันจะเป็นลูกผสมอะค่ะ จะมีนอก
หลังคนก็เรียกเล่มันมันไม่รู้จักเราคือเล่มีลิง
ผสมบามัน <laughs> เล่วีลิงอะ
เล่มีลิงเลย เล่มีลิง ลิงจะย่าน
เนี่ยค่ะไอ้นี่เป็น
เล่มัน
โครงการที่เราทำมาตลอดเลยนะคะ เราพยายามน้องบิวอะค่ะ พยายามทำพยายามแนะนำให้พีๆเห็นว่า การเลี้ยงวัวมันเลี้ยงได้จริง ๆ ถ้าพีๆคนไหนที่เจอปัญหา ก็ต้องพยายามแก้พยายามปรับกันตลอดเลี้ยงให้ได้ไป ถ้าเมื่อไรที่เลี้ยงจึงยืนได้ตัวตัวเองเลี้ยงได้ตัวตัวเอง คือ เขาเรียกว่าห้าวัวเองได้ คุ้นวัวเองเป็นขัดวัวเองออกค่ายได้ เมื่อนั้นละค่ะ เราสามารถเขาเรียกว่ายืนได้ เลยมีปัญหาปันเผื่อแก้ไขได้ฉีดยาเองให้เป็นให้อาหารให้เป็น คือทำแบบเนี้ย จนว่ารู้สึกว่าตัวเองยืนได้ด้วยตัวเองอะค่ะน้องบิวว่าแบบเนี้ยค่ะ เราถึงจะสามารถเลี้ยงวัวกันไปต่อได้ จึงใครที่สนใจโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนของทางแกประพันธ์ฟาร์มนะคะ ติดต่อสอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ 0954294091 น้องบิวยินดีให้คำแนะนำยินดี ก็เรียกว่ายินดีแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะทางพี่สามารถซื้อวัวเองได้ มีวัวอยู่เองในคอกหรือว่าจะให้น้องบิวมาซื้อวัวโครงที่น้องบิวก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วแต่ความสะดวก ให้เลยตัวเลื่อนคอกนะคะ เล็กฉับ เล็กฉับมากฉับว่าคอกบิวแล้วนะ ถึงในสภาพวัวนะคะ ขี้อะไร แสงแดด คือสิ่งที่ให้แล่ค่ะ แล่บริเวณรอบนอกให้เยอะนะว่า มันยังปัจจัยอะไรที่เอื้ออำนวย กับการเลี้ยงวัวคุ้นมังนะคะ เดี๋ยวบิวคอยเก็บภาพรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวลงไปให้ดูล่ะเดี๋ยวบิวเขียนให้ดูเป็นข้อความอีกครั้งหนึ่งว่าระดับมีเทคนิคอะไรที่สามารถเลี้ยงวัวให้อ้วนได้แบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเจอกันไหมในคลิปหน้านะคะ พยายามข้ามาแนะนำพยายามข้ามาบอกให้เห็นของลูกค้าน้องบิวจริง ๆ ว่าเขาเลี้ยงกันยังไง ถึงจะสามารถอยู่ได้นะปัจจุบัน นะเลี้ยงวัวคุ้นปรับเปลี่ยนสภาพกันไปตามสภาพแวดล้อมตามความเป็นจริงเลยนะคะ เราจะสามารถอยู่ได้ในรุ่งการเลี้ยงวัวคุ้นเลยค่ะฝากพี่ๆทุกคนติดตามน้องบิวในแก้วพันธุ์ฟาร์มโคคุ้นสตูลด้วยนะคะฟาร์มที่เลี้ยงโคคุ้นระยะสั้น4 เดือนปล่อยขายค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ